เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้ครับต๊อบไลฟ์เรียเหมือนเช่นเคยครับ คุณต๊อบเนี่ยเขาจะพาไปดูเทคนิคการแปรงฟัน จะแปรงไงให้ถูกวิธีแปรงยังไงให้แฟฟันเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปติดตามคุณต๊อบเลยครับกับต๊อบไลฟ์เรียลครับ
ผมนัดหมอฟันที่เก่งมาก เพราะว่าเอออยากรู้เหมือนกันว่าหมอฟันที่เขาทำฟันให้กับเด็กเนี่ยเขามีจิตวิทยาอย่างไร ในการทำให้เด็กๆไม่กลัวการมาหาหมอฟัน มาดูซิว่าวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธี การดูแลรักษาสุขภาพฟันเขาทำอย่างไรมาเลยครับ นัดคุณหมอไว้แล้วเมียนะเขาไม่ได้หรอกครับ นี่คุณหมอรอต้อนรับอยู่เลยพร้อมกับผู้ช่วยพยาบาลสุดสวยด้วย สวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีพี่เจนครับอ่ะ คุณหมอครับ อุ้ยทำไมห้องนี้มีแบบตุ๊กตุนตุ๊กตาเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยต้อนรับเด็กอย่างผมใช่ไหม
ค่ะ
คุณหมอว่ายังไงครับ
ค่ะ ตกลงน้องต๊อบจะเป็นเด็กใช่ไหมคะวันนี้
ทำไม เห็นเครื่องไม้เครื่องมือแล้ว ถ้าเป็นเด็กก็คงจะดูน่ากลัวเวลามาทำฟันใช่ไหมครับ คุณหมอมีจิตวิทยาคุยกับเด็กยังไงทำให้น้องๆเขารู้สึกว่ามาหาหมอฟันมาทำฟันมาทำขูดหินปูน แล้วไม่กลัวเครื่องไม้เครื่องมือครับคุณหมอ
ก็ จะพยายามทำอะไรที่แบบน้อยๆง่ายที่สุดอะค่ะให้รู้สึกว่าประทับใจในวันแรกมาค่ะ
ไม่เห็นเข็มฉีดยาสักเข็มเลยครับเนี่ยสงสัยห้องเด็กไม่มีเข็มฉีดยาแน่ๆเลย
ก็คงไม่บอกว่าเข็มฉีดยาตรงๆอะค่ะคงจะบอกว่าเดี๋ยวป้าหมอหยอดยาทำให้ฟันหนูนอนหลับนะคะก็จะต้องใช้ภาษาที่สองค่ะใช่ เด็กมักจะกลัวตัวนี้ค่ะบางทีก็เราก็จะบอกว่าไม่ไม่ใช่อะไรนะคะที่นับฟันแล้วก็ลองทำที่เล็บดูก่อนนะคะก็อ้าวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าที่เล็บให้ดูนะคะ
ปกติเราจะได้ยินเสียงจี้จี้จี้เป็นเสียงที่แบบอย่าว่าแต่เด็กเลย ผู้ใหญ่ยังกลัวเลยครับ คุณหมอมีเครื่องมืออะไรครับเนี่ย
ก็คงต้องค่อยๆสร้างความคุ้นเคยอะนะคะเครื่องมือตัวนี้ก็จะมีเริ่มมีเสียงละนะคะอันนี้อันนี้เป็นแปรงของป้าหมอนะคะเป็นแปรงขัดฟันขาวค่ะอ่าเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าจักจี้เบาๆเหมือนกับขัดเล็บแบบนี้แหละนะคะ ก็จักจักจี้จักจี้บางคนก็จะหัวเราะเลยนะเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วก็วิธีการแปรงที่ถูกวิธีมาดูนะครับว่าเขาแปรงกันอย่างไรอ้าวเหงือกจ๋าฟันมาจ้า
ก่อนอื่นก็มาเลือกแปรงสีฟันกันก่อนเลยค่ะอันนี้เป็นลักษณะของแปรงสีฟันเด็กซึ่งสีสันสดใสนะคะด้ามก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะให้เด็กจับได้ถนัดมือค่ะแล้วก็ถ้าสัมผัสขนแปรงจะต้องอ่อนนุ่มนะคะซอฟต์ แล้วก็บริเวณปลายขนแปรงเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะโค้งมนนะคะ จะได้ไม่ต้องทำร้ายเหงือกนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเด็กๆเนี่ยถ้าเกิดว่าแปรงไปกระแทกเหงือกนิดนึงเนี่ยเขาก็จะไม่รู้สึกอยากจะแปรงฟันอีกแล้วอะค่ะ ขนาดของแปรงสีฟันอะนะคะ โดยปกติแล้วส่วนใหญ่ก็จะครอบคลุมฟันประมาณ สองถึงสาม ซี่ ซึ่งถ้าเป็นดูแล้วแปรงเด็กก็จะเล็กอะค่ะ เพราะว่าฟันน้ำนมก็จะมีซี่เล็กๆ ถ้าแปรงผู้ใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ วิธีการแปรงฟันในเด็กนี่ก็ใช้วิธีสครับเทคนิคนะคะ วางขนแปรงตั้งฉากกับฟันนะคะ ขยับสั้นๆ แค่นี้ค่ะ คราบอาหารก็ออกไปแล้วล่ะนะคะ ไล่ทีละประมาณสองซี่ไปเรื่อยๆนะคะ แปรงรอบนอก ไปเรื่อยๆ ให้สุดอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านในก็เช่นเดียวกันค่ะ ขนแปรงตั้งฉากกับฟัน ขยับสั้นๆ ไล่ไปเรื่อยๆทีละสองซี่ค่ะ จนครบรอบในนะคะ จากนั้นก็แปรงด้านบดเคี้ยวสียาวๆได้ อันนี้ ทั้งสองข้าง ทำฟันล่างเสร็จก็ขึ้นไปที่ฟันบนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราจะเริ่มบนก่อนก็ได้ หรือว่าเริ่มล่างก่อนก็ได้ เพียงแต่ว่าก็อยากให้ครบทุกซี่ทุกด้านนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอวันดี หรือว่าทันตแพทย์หญิงวันดีภาสวรรณกุลด้วยนะครับ ที่ให้ความรู้ดีๆกับผม และก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วย ใครมีลูกมีหลาน แนะนำว่าคลิปนี้ดีมากๆเลย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
และช่วงนี้ส่งกลับไปยังสถานีกันต่อเลยครับ